ด้วยสภาวะอันตึงเครียด ไลฟ์สไตล์ที่ยุ่งเหยิงในแต่ละวันทำให้หลายคนดื่มน้ำน้อย และทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ท้องผูกบ่อย อุจจาระแข็ง ขับถ่ายยาก ชอบทานเนื้อสัตว์ และไม่ค่อยทานผักผลไม้ จัดไปด่วนๆเลย กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Rina S Fiber ผลิตจากใยอาหารธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสารสกัดหลักดังนี้ ผงลิ้นจี่ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย ผงสับปะรดช่วยย่อยอาหาร ผงพีชช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นและปกป้องผิว สารสกัดทับทิมช่วยต้านการอักเสบ ลดไขมันและคอเลสเตอรอล ผงสาหร่ายสไปรูริน่าช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ผงไซเลียมฮักช่วยลดอาการท้องผูก รวมถึงผงบลูเบอร์รี่ ผงมะม่วง ผงผักโขม แอปเปิลไฟเบอร์ และข้าวโอ๊ตไฟเบอร์ Rina S Fiber ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ผ่านการรับรองถูกต้อง อย่าแปลกใจ ถ้าต่อไปนี้มีแต่คนชมว่าคุณสวยขึ้น เพราะสุขภาพดีจากภายใน ย่อมเปล่งประกายออร่าสู่ภายนอก Rina S Fiber ชงกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง ทานก่อนนอน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน แถมหุ่น fit firm กระชับขึ้นอีกด้วย สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ